สวัสดีครับ และขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ LaoKornNorn อีกครั้งหนึ่ง ค่ำคืนนี้ แสงจันทร์อาจจะสาดส่องสวยงามอยู่บนท้องฟ้า แต่ในมุมมืดที่แสงส่องไปไม่ถึง ในป่าลึกที่ความเงียบงันคือเจ้าของที่ครอบครองทุกสิ่ง มีเรื่องราวบางอย่างซ่อนตัวอยู่ รอคอยการมาเยือนของใครสักคนโดยไม่ตั้งใจ คุณเคยจินตนาการไหมครับว่า หากคุณต้องหลงอยู่กลางป่าในยามวิกาลเพียงลำพัง รอบกายมีเพียงความมืดมิด และเสียงหรีดริ่งเรไร ความรู้สึกโดดเดี่ยวและหวาดหวั่นจะเกาะกุมหัวใจของคุณได้มากขนาดไหน แต่แล้ว ท่ามกลางความเงียบสงัดนั้น คุณกลับได้ยินเสียงบางอย่าง ปก เสียงเหมือนมีใครเอาท่อนไม้มาเคาะกับต้นไม้ใหญ่ ไม่ดังมาก แต่ก้องกังวานในความเงียบ ปก มันดังขึ้นอีกครั้ง เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ราวกับกำลังให้สัญญาณอะไรบางอย่าง สัญญาณที่เชื้อเชิญให้คุณเดินตามหาที่มาของเสียงนั้น ถ้าหากคุณได้ยินเสียงแบบนี้ คนเฒ่าคนแก่ พรานป่า หรือผู้ที่ใช้ชีวิตกับผืนป่ามาทั้งชีวิต พวกเขามีคำเตือนเพียงหนึ่งเดียวที่บอกต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นั่นคือ จงอย่าเดินเข้าไปหาเสียงนั้นเด็ดขาด เพราะนั่นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่มันคือเสียงเรียกจากสิ่งที่พวกเขาขนานนามมันว่า ผีโป๊กกะโหล้ง
เรื่องราวของโป๊กกะโหล้ง ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในตำราเล่มไหนอย่างเป็นทางการครับ แต่มันคือมุขปาฐะคือเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อกันในวงเล่าข้างกองไฟของเหล่าพรานป่า หรือเป็นคำสอนที่ผู้ใหญ่ใช้เตือนลูกหลานไม่ให้ออกไปวิ่งเล่นไกลบ้านจนเข้าป่าเข้าพงยามค่ำมืด คำว่าโป๊กกะโหล้งมาจากไหน สันนิษฐานกันว่ามันมาจากการเลียนเสียงธรรมชาติของเสียงที่ได้ยินนั่นเองครับ เสียงโป๊ก โป๊ก ที่ดังก้องมาจากแก่นไม้เนื้อแข็ง และคำว่ากะโหลงอาจจะหมายถึงความว่างเปล่า ความกลวง หรือเสียงที่ดังกังวานอยู่ในป่าใหญ่ที่เว้ว้าง มันคือเสียงแห่งความตายที่กำลังเรียกหาเหยื่อผู้โชคร้าย ตามคำบอกเล่าของพรานป่าผู้ช่ำชอง พวกเขาอธิบายลักษณะของสิ่งที่มองไม่เห็นนี้ไว้ตรงกันอย่างน่าประหลาดใจ ผีโป๊กกะโหล้ง คือสิ่งสถิตร้ายชนิดหนึ่งที่สิงสถิตอยู่ในป่าลึก ป่าดิบชื้น หรือป่าที่เป็นอาถรรพ์ มันมีรูปร่างสูงใหญ่ สูงเทียมต้นยางนาหรือต้นไม้ใหญ่ในป่า บ้างก็ว่ามันไม่มีรูปร่างที่ชัดเจน เป็นเพียงเงาดำทะมึนที่กลืนกินแสงจันทร์ แต่สิ่งที่ทุกคำบอกเล่ากล่าวตรงกันคือ พลังของมัน มันจะปรากฏตัวในคืนเดือนมืด หรือคืนที่ป่าเงียบสงัดเป็นพิเศษ วิธีการล่าเหยื่อของมันนั้นเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความน่าขนลุกอย่างที่สุด มันจะเริ่มจากการสร้างเสียง เสียงเคาะต้นไม้เป็นจังหวะ โป๊ก โป๊ก ล่อหลอกให้คนที่เดินป่า หรือผู้ที่บังเอิญหลงทางเกิดความสงสัย ลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังหลงทาง สิ้นหวัง มองไม่เห็นหนทาง ความกลัวกำลังกัดกินหัวใจ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงนี้ ความคิดแรกของคุณคืออะไรครับ มีคนอยู่ใกล้ๆ อาจจะเป็นชาวบ้านกำลังหาของป่า หรืออาจจะมีคนมาช่วยเราแล้ว ความหวังคือกับดักที่อันตรายที่สุดในสถานการณ์นั้นครับ เมื่อเหยื่อหลงกลงและเดินตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ เสียงจะดังชัดขึ้น ชัดขึ้น พาเหยื่อเดินลึกเข้าไปในป่ารกทึบ ห่างไกลจากเส้นทางที่คุ้นเคย เหยื่อจะรู้สึกว่าเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงต้นตอของเสียงสักที แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่ข้างหน้าไม่ไกล จนกระทั่ง เมื่อเหยื่อเดินเข้าไปในระยะทำงานของมัน ในจุดที่มันคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว เสียงจะหยุดลง ความเงียบจะกลับเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ความเงียบที่บอกว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองคุณอยู่จากความมืด และก่อนที่เหยื่อจะทันได้ทำอะไร ก่อนที่จะได้แม้แต่จะหันหลังกลับ เงาตะคุ่มขนาดมหึมาจะปรากฏขึ้นเหนือร่าง และสิ่งที่ตามมาก็คือการจู่โจมเพียงครั้งเดียว พรานป่าโบราณเล่าว่า มันจะใช้มือขนาดใหญ่ของมันที่แข็งแรงราวกับท่อนสูง ฟาดลงมาที่ศีรษะของเหยื่อเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ด้วยพละกำลังที่เหนือมนุษย์ การตบเพียงครั้งเดียวนั้นรุนแรงพอที่จะทำให้ทุกอย่างดับสิ้นลงในทันที หลังจากนั้นร่างของผู้โชคร้ายก็จะกลายเป็นอาหารของมันในค่ำคืนนั้น หลงเหลือไว้เพียงตำนานและคำเตือนให้คนรุ่นหลังได้หวาดกลัว นี่คือธรรมชาติของโป๊กกะโหลงครับ มันไม่หลอกให้กลัว ไม่ปรากฏตัวให้เห็นจะๆแต่ใช้จิตวิทยาของมนุษย์ คือความหวังและความสงสัย เป็นเครื่องมือในการล่อลวงเหยื่อเข้าสู่กับดักแห่งความตาย มันคือตัวแทนของภยันตรายที่มองไม่เห็นในป่า เป็นบทเรียนที่สอนว่า ในป่าลึกนั้น ไม่ใช่ทุกเสียงเรียกจะหมายถึงการช่วยเหลือเสมอไป
ตำนานก็ยังคงเป็นตำนานใช่ไหมครับ จนกว่าจะมีใครสักคนได้สัมผัสกับมันด้วยตัวเอง เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ถูกถ่ายทอดมาจากพรานเฒ่าท่านหนึ่ง ในหมู่บ้านแถบชายป่าภาคอีสาน ซึ่งเขาอ้างว่าเคยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากเสียงเคาะปริศนานี้มาแล้ว เราจะขอเรียกพรานท่านนี้ว่าพ่อเฒ่าสิงห์กันแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน สมัยที่พ่อเฒ่าสิงห์ยังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ การเข้าป่าล่าสัตว์ หาของป่า ถือเป็นวิถีชีวิตปกติ วันนั้นพ่อเฒ่าสิงห์กับเพื่อนอีกสองคนเข้าป่าลึกเพื่อไปดักซุบยิงเก้ง แต่โชคไม่ดีที่วันนั้นทั้งวัน พวกเขาไม่ได้อะไรติดมือมาเลย จนกระทั่งตะวันคล้อยต่ำลง ความมืดเริ่มโรยตัวลงมาปกคลุมผืนป่าอย่างรวดเร็ว ด้วยความเสียดาย พ่อเฒ่าสิงห์และเพื่อนตัดสินใจที่จะพักค้างแรมในป่าหนึ่งคืน โดยอาศัยโพรงถ้ำเล็กๆ เป็นที่กำบัง พวกเขาก่อกองไฟเล็กๆ พอให้ความอบอุ่นและไล่สัตว์ร้าย แบ่งเสบียงที่มีอยู่น้อยนิดกินกัน แล้วจึงผลัดกันเฝ้ายาม คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรม ท้องฟ้ามืดสนิทจนมองแทบไม่เห็นอะไร อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆ เสียงจิ้งหรีดและแมลงกลางคืนที่เคยดังระงม ก็ค่อยๆเงียบเสียงลงไปทีละน้อย จนป่าทั้งป่าตกอยู่ในความเงียบงันที่น่าอึดอัด พ่อเฒ่าสิงห์รับหน้าที่อยู่ยามเป็นผลัดสุดท้าย ขณะที่เพื่อนอีกสองคนหลับไปแล้ว เขานั่งเติมฟืนในกองไฟเงียบๆ สายตาสอดส่องไปรอบๆอย่างระแวดระวัง และในตอนนั้นเองที่เขาได้ยินมัน ปก เสียงดังมาจากทางทิศเหนือ ไม่ไกลจากที่พักของพวกเขานัก พ่อเฒ่าสิงห์หูผึ่งในทันที มันเป็นเสียงทุ้มๆกังวาน เหมือนคนเอาขวานด้านทื่อๆเคาะต้นไม้ใหญ่ ปก มันดังขึ้นอีกครั้ง จังหวะเท่าเดิม พ่อเฒ่าสิงห์ขมวดคิ้ว ใครกันนะ จะมาเคาะต้นไม้เล่นในป่าดึกๆแบบนี้ หรือว่าจะเป็นพรานกลุ่มอื่น หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขาลองเพ่งสายตาฝ่าความมืดไป แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาของต้นไม้ที่ไหวเอนไปตามลม เขาตัดสินใจปลุกเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อคำให้ตื่นขึ้นมาฟัง ในคำเมื่อตื่นขึ้นมาในสภาพงัวเงียก็ได้ยินเสียงนั้นเช่นกัน เสียงอะไรวะ สิงห์ ในคำถามเสียงเบา ไม่รู้ว่ะ เหมือนมีคนอยู่แถวนี้ พ่อเฒ่าสิงห์ตอบ ความอยากรู้อยากเห็นของนายคำมีมากกว่าความกลัว เขาคิดว่าอาจจะเป็นชาวบ้านที่มาหาค้างคาวหรือล่าสัตว์กลางคืน อาจพอขอแบ่งปันอาหาร หรือขอพักร่วมวงได้ เขาจึงเสนอความคิดที่จะเดินตามเสียงนั้นไปดู พ่อเฒ่าสิงห์พยายามห้ามแล้ว เขารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีอย่างบอกไม่ถูก เรื่องเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่เกี่ยวกับเสียงเคาะในป่าตอนกลางคืนแวบเข้ามาในหัว ไม่ไปหรอกมึง มันแปลกๆ เขาเตือนเพื่อน แต่ว่าในคำไม่ฟัง เขาคว้าปืนแก๊ปคู่ใจแล้วบอกว่า เดี๋ยวมาไปดูแป๊บเดียว พ่อเฒ่าสิงห์ได้แต่ภาวนา เขานั่งมองเงาของเพื่อนที่ค่อยๆหายลับเข้าไปในความมืด เสียงโป๊ก โป๊ก โป๊ก ยังคงดังเป็นจังหวะอยู่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะค่อยๆเคลื่อนที่ห่างออกไป ลึกเข้าไปในป่า เวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง นายคำก็ยังไม่กลับมา เสียงเคาะปริศนานั้นก็เงียบหายไปแล้ว เหลือแต่ความเงียบที่น่ากลัวกว่าเดิม พ่อเฒ่าสิงห์และเพื่อนอีกคนที่ตื่นขึ้นมาแล้ว เริ่มใจคอไม่ดี พวกเขาตะโกนเรียกชื่อนายคำแต่ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา มีแต่เสียงสะท้อนของตัวเองที่ก้องอยู่ในป่า พวกเขาตัดสินใจรอจนฟ้าสว่าง ทันทีที่แสงแรกของวันสาดสว่างส่อง พวกเขาก็รีบออกตามหาร่องรอยของนายคำทันที พวกเขาเดินตามทิศทางที่ได้ยินเสียงเมื่อคืน เดินลึกเข้าไป ลึกเข้าไป จนกระทั่งไปเจอกับ ปืนแก๊ปของนายคำ ตกอยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะ ข้างๆนั้นมีรอยเลือดสาดกระเซ็นอยู่บนใบไม้ แต่กลับไม่พบร่างของนายคำเลย ราวกับว่าเขาหายตัวไปจากตรงนั้นอย่างไร้ร่องรอย พ่อเฒ่าสิงห์เล่าว่า สิ่งที่น่าขนหัวลุกที่สุดคือ บริเวณนั้นไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยเท้าของสัตว์ใหญ่ ไม่มีอะไรเลย นอกจากปืนที่ตกอยู่และรอยเลือด เหมือนกับว่า เพื่อนของเขาได้ถูกเอาตัวไปจากตรงนั้น โดยบางสิ่งบางอย่างที่ทรงพลังและรวดเร็วจนไม่มีโอกาสได้ป้องกันตัว นับตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครได้พบนายคำอีกเลย และสำหรับพ่อเฒ่าสิงห์เขาก็เชื่อสุดหัวใจว่า เพื่อนของเขาได้ตกเป็นเหยื่อของเสียงเคาะปริศนา เสียงเรียกของผีโป๊กกะโหล้งในคืนนั้นเอง เรื่องราวของพ่อเฒ่าสิงห์นั้น น่าขนลุกและน่าเศร้าในเวลาเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อในเรื่องราวเหนือธรรมชาติหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือ ความกลัวที่ตำนานนี้ได้สร้างขึ้นและส่งต่อกันมา คำถามคือ แล้วในมุมมองของหลักการและเหตุผล ผีโป๊กกะโหล้งคืออะไรกันแน่ ในทางวิทยาศาสตร์ แน่นอนว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่ถูกบันทึกไว้ว่ามีพฤติกรรมเช่นนี้ แต่ป่าในยามค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยเสียงที่เราไม่คุ้นเคย เสียงกิ่งไม้แห้งที่หักโค่นเพราะลม เสียงสัตว์บางชนิดที่กระทบกับต้นไม้ หรือแม้แต่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ ซึ่งเสียงเหล่านี้เมื่อผนวกเข้ากับความมืดและความกลัวในจิตใจของมนุษย์ ก็สามารถสร้างจินตนาการถึงสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นมาได้ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเป็นมุมที่น่าสนใจมาก คือการมองว่าผีโป๊กกะโหล้งคือกุศโลบายชั้นเยี่ยมของคนโบราณครับ ลองคิดดูนะครับ ป่าในเวลากลางคืนนั้นเต็มไปด้วยอันตรายที่จับต้องได้จริงๆ ทั้งสัตว์ร้ายมีพิษ เช่น งู ตะขาบ สัตว์นักล่าอย่างเสือหรือหมี การพลัดหลง การตกหน้าผา หรือแม้แต่อันตรายจากมนุษย์ด้วยกันเอง อย่างโจรผู้ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ การสร้างเรื่องราวของผีโป๊กกะโหล้งขึ้นมา จึงอาจเป็นวิธีการสอนและเตือนสติที่ดีที่สุด มันคือการสร้างกฎแห่งความกลัวขึ้นมาหนึ่งข้อ นั่นคือ เมื่ออยู่ในป่าตอนกลางคืน หากได้ยินเสียงอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจ อย่าเดินเข้าไปหา คำสอนง่ายๆแค่นี้สามารถช่วยรักษาชีวิตคนได้มากมายเลยนะครับ เพราะมันป้องกันพฤติกรรมที่เสี่ยงที่สุด นั่นคือ การเดินออกจากที่ปลอดภัย เพื่อไปหาแหล่งกำเนิดเสียงที่ไม่รู้จัก การอยู่นิ่ง ๆ ในที่พักที่ปลอดภัยจนถึงเช้า ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปในความมืดอย่างแน่นอน ดังนั้น ผีโป๊กกะโหล้งอาจไม่ใช่แค่ผีร้ายในตำนาน แต่มันคือร่างจำแลงของอันตรายทั้งปวง ที่แฝงตัวอยู่ในความมืดมิดของผืนป่านั่นเอง มันคือบทสรุปของภูมิปัญญาที่ตกผลึกมาจากประสบการณ์และการสูญเสียที่สอนให้เราเคารพและยำเกรงในพลังของธรรมชาติ ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าผีโป๊กกะโหล้งจะมีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ ก็คงไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ แต่ตำนานของมันจะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เสียงโป๊ก โป๊ก จะยังคงดังก้องอยู่ในจินตนาการของผู้ที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ คอยเตือนใจเราเสมอว่า บางครั้งการทำเป็นไม่ได้ยินและการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ก็คือหนทางรอดที่ดีที่สุด โดยเฉพาะเมื่อคุณอยู่ท่ามกลางพงไพร ในยามที่รัตติกาลมาเยือน แล้วคุณล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของผีโป๊กกะโหล้ง เคยได้ยินตำนานนี้ในรูปแบบอื่น หรือมีประสบการณ์ลี้ลับในป่าที่อยากจะแบ่งปันกันไหมครับ และอยากให้ LaoKornNorn นำเรื่องราวลี้ลับอะไรมาเล่าให้ฟังอีกในครั้งต่อไป คอมเมนต์บอกเรามาได้เลยนะครับ สำหรับคืนนี้ ขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันจนจบ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอครับ สำหรับวันนี้ รายการ LaoKornNอน ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ